ย ฟังเอาเด้อแม่เด้อกฐิน ฟังบทบั้นกฐินท่านการเกิดตอนก็เนือดเบื้องต้นคนสั่งอยู่ใส่เพิ่นเก่าไว้ตุนขึ้นเดิมที่มีสองในสองวักเก่ามังสองขังรวมพลังจิตมันทำท่านการใหญ่เด้อลุงเอ๋ยนอกและในปัตตกับเบาไว้หุ่นสั่งดังกันคือดอกพัตตกับนั่นสมัยพระกัสสปะเป็นสัมมาพุทธะโปรดคนไพ่ใต้ในสมัยเขานั้นอัศจรรย์หลายอย่างเด้อลุงทรงประลบขออ่างคนสั่งทางกันอธิติกาลิอดีตการเตขังนี่เขาก่อนมีมาศีริธรรมหาผู้มีเงินลั่นพ่อตึงกันวันสินพรรษามาหอดทอดกฐินสุขบมีเวียนวางปีในคือนี่ป่าลบตินบานใช่ตุกตะขอท่านผู้รักษาส่วนยามีศรัทธามาเขาอมบุตรนำท่านเด้อลุงไอ้ศีริธรรมบ่ห้ามตำเทเทใจตินบันทุกไผ่หวังถึงบารมีหาวิธีมาห่มห่วมบุญจนใดในตัวเท่าบ่มีเงินพร้อมบัดมีแต่ผ้าขาดซอยพื้นเท่าลุงทรงจิตได้แล้วไปซักฟอกจุนขาวเลยก็ไปในเมืองเที่ยวไข่พื้นผักโฆษณาจนใดไข่ไปบาทดึงหามาสกเพิ่นเอินบางทีก่อนหลังพอได้เงินติดนบันบ่ยังกับเต้าขึ้นมาถึงเคหาเงินท่านเศรษฐีเห็นความย้อมเอาเงินมาเท่าตีนบานเข้าห่วมเด้อลุงไอ้ความสะทาเกกาบาเท่าเลื่อมใสหามาสกงกไข่ตั้งทออธิษฐานบริขันมีครบสู่อันพ่อเหลียวขาดแนวเดียวคือใดบริขันเครื่องใส่ได้ที่ยิบสำรองหาไตเนี่ยเอาเงินบาทเท่าไปสื่อจังพอเทวันดาอินพรมยกย่อทรงซอสารเสริญตินนบันบูรถผู้ใจใส่กามิสถาพื้นผาของตนท่านทอดหาบุคคลเหตุใดคือเท่าบ่มีพระญาลู่เรื่องนี้เลยคิดสงสารทรงพระราชทานผาอาพรลาคาแสนตำลึงเกติตบันทศัพท์สมบัติสังเห่าเงินสั้นทุกสิ่งข้าทัดใส่หญิงงัวโคยสั่งมาท่านให้สู่อันนอกจากนั้นทรงโปรดปานีตั้งให้เป็นเศรษฐีเมืองพาราณสีกระทางกันนั่นเนินมนุษย์ชนจังหากันเอินทำบุญคุณค่าได้เห็นผลในอายมาท่านตาติตาบันนี่เหลวบินเกวบิงควันสิ้นนี่อายุครบถ้วนไปสู่ดาวดึงจะเปยอาหารทิพย์อยู่ถึงเมืองฟ้าอยู่ต่อมาสมัยโพธิญาณเจ้าโคดมลงเกิดคนกำเนิดกฐินข้างนั้นพระองค์ได้กล่าวสอนภิกษุสงฆ์ภัททวัคคีสามสิบองค์ได้เก้าย่อนมาจากป่าถาเข้าเฝ้าองค์สัมมาวังพันษาสินดินหนทางเลยจืนลุยตุ่มกลางพงผ้าจีวรผ้าสบงจนว่าขาดสอยห้อยเปื้อนทั่วผืนขึ้นกับใบองค์เอกสพันยุพระบรมโคนุเวทนาเอาหายทรงพุทธานุญาติให้ทัดไข่บอกว่าทรงให้นางวิสาขาสร้างกฐินทอดตั้งถวายให้แก่สงฆ์สามสิบองค์ข้างนั้นถวายเครื่องจนครบพระองค์ได้ปาลบเก่ามาสันนี ตามคำที่คนสั่งกฐินท่านคอนมุวิสาขาสั่งอยู่สวัสดีข้างนั้นสวรรค์ฟ้าเลื่อมใส นางวิสาขามหาอุบาสิกาผู้เป็นคนสร้างยังเจ้าภาพก็เข้าสร้างบุญกฐินเมื่อนี้ได้พลาอานิสงส์ไหลบันไหนฟังจังหน่อยเด้อแม่เด้อ กฐินเจ้าภาพเมื่อนี้มีอานิสงส์ใหญ่หมอลำสมพงษ์สิป่าลบให้ต่างไตตืมแสง เฮ้ย โอ้ยแม่เอ๋ยผู้ที่มืดบ่แจ้งก็สิส่องเห็นหนผลผ่านหลาบารมีตั้งกันจังไหนบางอานิสงส์การสร้างกฐินท่านไหลหลากหากว่าเฮาเสื่อมันบุญสิได้นี่อีหลีได้อยู่ในศาสตร์นี้ถึงศาสตร์อนาคตเพิ่นกำหนดอานิสงส์ผู้ทำกฐินนี้เฮาทำดีเอาไว้ในข้องพุทธบาทคำว่าใดในศาสตร์นี้ทำให้ซื่นใจจิตเบิกบานผู้ใดสร้างก่อกองบุญเพิ่มเพิ่มพูนมีความสุขซื่นใจเลิงลื่นเรียกว่าทำไปเร็วมีใจใสซื่นคล้องชีวิตลาบลื่นขาวแกงสะอาดดี มีพญายกเกาสีธรรมสักขีว่าสถิทวิตังปุริสะสะเจถังเปว่าศรัทธาเป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจแก่คนทางไทยหญิงและชายทำสั่งกฐินท่านปุ๋ยวานอีแม่เอ๋ยบุญกุศลสั่งให้นี่ผลได้นี่แน่นอน อนาคตได้ย้อนทุกทานคอยรับได้จักกับจักกันศาสตร์รุ่นให้นาพระสัมมาไขสีคำพีเปิดเบิงเรียนบ่ถึงบ่หูแกงผลได้นี่ชัดเจน พอลุงจันสุนทรคัดเฟ้นออกจากไตรปิฎกยกอบทอานิสงส์ผู้ทำกฐินนี้เจ้าภาพทำวันดีได้หกแสนหกหมื่นอีกสองพันสี่ร้อยกับซ้ำนี่ตืมน้ำผู้ซอยเห็ดซอยคำสั่งกอหอกฐินผู้ขุดดินเฮ็ดถนนหนทางส่วนบุญเหลือล้นกับบุคคลเหล่าไม่เปลี่ยนฟ้อยหรือตาดหกหมื่นกับผู้ซอยสั่งส้มนี้นี่รับเอา ส่วนโคศกผู้ซอยเบาได้ดึงเหมือนพอดี ผู้มาโฮมมาเห็นแห่ไปตอนนั้นได้เก้าเก้าพันกับทวนบุญไหลติ่มทีไม่ใหญ่เอ๋ยในคำพี่มหาวิพังกสูตรนั้นขอเชิญทาน เมียนนานเอา ดอกคุณยายโอ้ย โอ้ยนอโอ้ยนอ โอ้ย นา ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐานหอมติปานีนั่ง อยากได้ปลาคอใหญ่อันนี้มิตรปลาคอน้อยน้อย น้อยน้อยๆได้ อ่าละครับครับเย็นเย็นครับ ขอบคุณเด้อเสียเด้อ โอ้ยจะมันใจดีคือหน้าตาเจ้าของแท้ เอาล่ะครับอันนี้สงส์เมื่อนี้ถึงแท้นี่น้อยนอนกวันที่ฟังเรื่องฟังเล่าพ่อกับลูกไส้ผู้ขาอีกคนหนึ่ง เมื่อนี้มาน้ำพอหลายมือแล้วตั้งแต่กฐินกับน้ำมาลำซอยพอพอเมื่อยมาไม่บักละ เป็นหมอลำแล้ว เอามาให้แม่เฮาเบิง วัยรุ่นก็มัก งามคือบ่งามเบิงเอามาไม่บักละมามามา เออสวดสวดเนี่ยครับ ไอ้เพื่อนเนี่ยฟ้อนเด้อหำเด้อ เอามันคือใต้ธนาคารเด้อหำ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวบ้านเฮากูสุกุสุคนผมบ่หอมกันหอมงานกับทางสถาคณะเจ้าภาพของเฮามื้อนี้ กับผมหมอลำสุรชัยน้อยศรีใส ลูกศิษย์อาจารย์สมพงษ์มาพร ดีใจหลายบุญหลายสายยาวได้มาหอมกันหอมงานของเจ้าภาพมีเมียเจ้าภาพของเฮามื้อนี้เจ้าภาพเฮาก็ให้รวยบุญรวยศีลรวยทานเด้อ งวดสิมาให้ถึงรางวัลที่หนึ่งกูสุกูสุคนเด้อสาธุผู้นังอยู่หน้าหันนี่ก็ได้ ละอุกพ่อตายอยากอายเว้า แนวหลงมักเมียเขา มันอุกเอา ในใจ พิม ลา นางเอ๋ยขอบคุณครับ ผัวเจ้ามีไอบ่บ่โอสิขอเขาแม่นปานามโอ้ยคนงามหอ